มันได้ปลาใหญ่เฮ้ย
ปลายังไปกินบ่
โอ้ย ปลาน่ะ ปลาใน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาที่สวนหมากพริกแม่มี ล่าสุดนางเอาน้ำขึ้นใส่ <coughs> หมากพริก เอามาโลด เอามาโลด เออ อยากกินไข่มันเรื่องของเรื่องนะ ลูกชายแม่มี นี่นะหมากแตงแม่มีนะพี่น้องเอ้ย แต่ก็แม่มีก็ยังอัน <coughs> พี่สมานเพิ่นว่าเพิ่นใจดี โอ้ย บ่เป็นหยังดอก คันหมากพริกเบิดก็เอาเงินให้เพิ่นใช้ไปโลดเพิ่นว่า ดีใจนำโตเด้อเฮ้ย เด้หมากพริกนี่ นางก็สิได้เก็บอีกประมาณสองรอบพู้นแหละนี่ จะสิเบิดนี่เนาะ ก็พอดีแล้วเฮ้ย ก็เก็บสวนไปเลย สบายดีแม่มี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย อุ้ย มีปลาบู่นำอีก
ว่าสิต้มแต่นี่แหละกิน
ให้มันได้หลายๆ นะ ปลาเข็งน่ะ ปลาค่อมันได้หลายๆ ในความคิดว่า อยากได้มาทำบุญนำ <laughs> ป๊าด ตะมุดู ป๊าด โต จามยกขึ้นก่อนดูฮะ ปลาน่ะ
จะพอจะห้องไว้วาย
ป๊าด ปลาในบ่นี่น่ะ
ปลาใน
โอ้ย เอ็งอยากกินแต่ไข่มันแหละเฮ้ย
เจ้าบอก เจ้าว่าปลาตัวผู้มันจะดีใจ
มันบ่เป็นโลสองโลผมก็ไข่มันนะ
บ่ บ่ผูดอก บ่ผู
อันนั้นฮู้จัก อันนั้นบีบมันก็ออก เฉพาะอันผู้บ่าว อันนั้นนี่นะ ผู้บ่าวแม่นเพิ่นนี่คือว่า แต่ไปแม่น้ำ
อีแม่ ผู้ใดส่งข้อความหาอีแม่
อะไรเด้อ ผู้นี้บ่
ใส่
ทางเทิงนี้ เออ ส่งมาให้เบิ่ง แม่ตอบให้นะ
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาฝากท้องฝากไส้อยู่เถียงแม่มี ปีแล้วนี่เฮาบ่ได้มาแม่นบ่เฮ้ย เฮาคาเฮ็ดหยังเกาะ สารภาพโลดนะ ผู้ใดสิมาคั่วบ่ปลาในนี่ หึ
นี่เราต้มแต่ปลาค่อกับปลาบู่นี่ได้
เออ ต้มแต่ปลาค่อกับปลาบู่แล้ว ปลาเข็งน่ะ ตึกเอาหลายๆ นะ ปลาเข็งนั่น ปลาเข็งนั่น มันอยากหมุนต้มในปลาเข็งนี่เนาะ
มันต้มแม่น มันเลิกเด้ มันขี้ต้มเลิก
นางสิต้มปลาค่อสู่กินพี่น้องเอ้ย ปลาค่อบักใหญ่หนึ่ง อีแม่ เมื่อคืนนี้ปลาค่อใหญ่อยู่แม่ หือ
บ่ใหญ่ปานใด ปานกลาง
ซ้ำนี่อยู่บ่แม่
ไหว พอซ้ำนี่ไหวปานกลาง
ในไสหม้อเธอน่ะเฮ้ย
นี่
แม่มาข้างหม้อแม่
โดย
อีแม่มาข้างแม่ ซอยเฮ็ดเพราะว่า
หม้อฮ้อนแล้วเราลงรถบ่
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซื้อของในห้างเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เพิ่นให้มาจัดของ เออ
มาเด้อ
ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่าน
หม้อใหญ่นี่
ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่านเด้อเนาะ ช่วยอุดหนุนร้านสีเขียวเนี่ย จัดมาแบบหนักๆ โลด สิซื้อให้ไผก็
ให้อุดหนุนหลายสิ่งหลายแนวเด้อ
อุดหนุนคนอื่นก็อย่าลืมแม่สอนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อีแม่สอนบ่ได้แต่โดนแล้วได้นี่
ก็อย่าลืม
อีแม่สอนแล้วก็ขาดแคลน
ผู้ใหญ่ใจดี
ลูกผัวเราแห่งก็บ่มีอยู่
หาลูก หาลูกหาผัว หาลูกก็บ่มา หาผัวก็บ่ได้
ได้ปลาค่อมาอีกเลย ค้างไว้ซะก่อน เป็นหยังปลาค่อนะ มันเรียบร้อยแล้ว
จะละหักคอเลยติ
อ่ะ ปลาเข็งหั่นนะเฮ้ย
จะเล่นมาปานนี้
ปลาเข็งบัดยามนี้มันไข่เด้เฮ้ย
เออ แล้วแต่มันนะ
ถูกปลาแม่ อีแม่ปลาเลี้ยงลูกแล้วแม่ ปลาตะเพียนนั่นนะ ส่ำ 2 นิ้วนี่ไข่เบิดแล้ว จะแม่นไม่หีเขี้ยวหัก
ของฤดูมันไข่เด้
โอ้ย
ของฤดูมันไข่
โอ้ย คือหลาย โอ้ย เดี๋ยวปลาในตัวเดียวก็ได้
อุ้มหม้อพ่อทะเลมือได้
หว่านแหแล้วล่ะ อัน เมืออยู่นำแม่สอนเด้อ แม่สอน แม่สอนสิเลี้ยงเอา
อุ้มจนพ่อทะเลมือจะมาตึกแห
เออ ปวดอยู่มาตึกแหนะ
เออ มันอยากมาตึกบ่เฮ้ย
เออ
เขาเจอกับพ่อ อันพ่อน่ะบ่ไป ทุกคนก็ไป สู่ไปหวยนำเขาเจ้า
เออ ไปตึกแหหวย มาส่งเลย
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซองบ่นี่ อ๋อ พอดีแหละ ไปอันให้แม่ ไปอยู่นำอีแม่สอน ให้แม่สอนเลี้ยง
ของผู้หนึ่งบ่เข้าแล้วก็ผู้หนึ่งก็บ่เข้าแล้ว ของผู้นี้ ผู้นี้ขับรถบ่เป็น
คนใด
คนอ้วน คนอ้วน
ฮะ
เขาเจอ
ยังขับบ่เป็นวะเดี๋ยวนี้
โอ้ย เอา เขาได้น้อยครับ บักลุย บักลุย
ฟ้าวเฮียนให้มันเด้อเฮ้ยเด้อ อย่าให้มันปึกอันโหลดได้
มันย้านมันวะ
บ่ ย้านบ่ย้านก็ต้องเฮียน ลงมาเฮียนครับ อยู่ไฮ่นาพี่ ไฮ่นา ไฮ่ได้ไฮ่ใหญ่ๆ นะ
เขาก็เป็น
มันบ่เป็นหยังดอก มันก็ย้านหั้นแหละ มันเคยล้มเคยเจ็บมาแล้ว มันย้านเด้ คนใจมันออก ใจมันลบ
คำจะคำลบเลย
บ่เคยล้มแล้วมันหังมันย้านนะ
อีหยังนี่
บ่เคยล้มจักเทื่อบ่ บ่หาม มึงยังบ่ทันขับจักเทื่อติ ขับได้ ต้องหัดขับได้ บ่ได้เด้
เออ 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 เป็นนะ พอได้อยู่บ่ เออ ก็ละบ่เป็นพอดีใช่แล้ว
คนบ่ใจบ่นั่นเด้
ใจบ่ว่องเนาะ
ใจบ่ถึง กกไม้กกตอกก็ทำหนึ่ง
อีแม่อย่าไปลงเบิดก้อนนะแม่เอ้ย
บ่แล้ว ไปลงเบิดก้อน
น้ำเบิดไฮแท้ๆ พ่อแม่ โอ้ย โพดโพ
บ่ บ่โพด
ยายอันนี้แม่
บ่โพด
มึงดูพี่น้องป้องปาย อ้าว มึงดูโหย
บ่โพด
อีแม่ มาตักออกแม่
บ่ เผื่อปลาพอดี
ให้ได้แต่จ้องอะเด้
บ่
แม่
มันบ่
เห็นบ่เป็น
มาเขี่ยออก มันเค็มแม่ เกลือเด้อ
เกลืออยู่ เผื่อปลาบ่ได้มัน
ล้างจ้องนะ ล้างขี้ฝุ่นออกก่อนเลย
เผื่อปลามัน ขี้ปลามันกระจาง มันก็บ่เข้มดอกแม่
โอ้ย
ใส่อยู่ดอก
โอ้ย แม่เคยใส่ซั่น อีแม่มันบ่แม่นลาบปลาแล้วแม่จะสิใส่เกลือ ใส่แล้วใส่อีกนั่น ตักโลด โอ้ย ตักมันก็ได้สิขึ้นพี่น้องเอ้ย มันละลายไปเลย
มันบ่เข้มดอก มันบ่เข้มแม่สังเกตได้อยู่
ได้ชิน
พี่น้องป้องปายถ่าเบิ่งเด้อ นางว่ามันบ่เค็ม
ในหม้อนะ น้ำมีบ่
มี
เอามาดู น้ำปลา น้ำมันนี่แหละ บ่แม่นน้ำนะ น้ำกอก
นั่นแหละ
น้ำกอกของเรา น้ำกอก
โอ้ยเนาะ ชีวิตแม่มีกะ กอกกะบ่มีแค่นั้นแหละ คันได้กอกเธอสิถางมันได้เฮ้ย
คูณเพิ่นสิคูณขึ้นให้เทิงพุ้น
ในทางเขาเด้ว่าสิคูณ
เพิ่นสิคูณให้ตัวนั้นแหละ ปลูกเถียง เพิ่นสิย้ายเถียงออกไป อันนี้เพิ่นสิ
อ้าว เธอคือบ่เจาะอันนี้โลด แล้วก็ใส่ติดโซลาร์เซลล์
แบบมันนี่มันให้หน้ามันหน้าเทิงเด้ มันบวมเด้
เออ บ่ได้น้ำซึมลงมา
แนวนั้นบ่เฮ้ย
น้ำมันก็บวมได้ให้หน้าเทิงเถียง
บวมกระส่างกว่ายามนา สิเสาะมาหยัง เว้าถึงว่าใส่ยามแล้ง
บัดนั้นยามน้ำมันเดี๋ยวทางกอกยามมันขุ่น
เดี๋ยวมันไข่ขาว
ยามมันเจือเด้
เธอก็เอาลงไปเลิกๆ เด้เฮ้ย
อีตัวหนึ่งเขาบอก อีตัวหนึ่งไงเนี่ย
แต่ว่าสมมุติว่าอัน
ปลาในนี่บัดใหญ่มาแบบนี้ก็เนาะ ก็เป็นตากินอยู่ ปลาใน
ปลาจีนก็มันใหญ่
บัดปลานิลบัดน้อยๆ ผัดบ่เป็นตากินได้แม่เอ้ย ปลานิล
น้ำมันมีแต่ก้างเนาะ ก้างมันน้อยๆ มีแต่
ปลาค่อได้แม่ คันใหญ่เกินก็ย้านบ่แม่
เออ ใหญ่หลาย
บ่กล้ากินบ่แม่บ่
ใหญ่หลายก็
บ่ สมมุติก็เสือน
คืออากาศแดดแท้นี่นะ
พูดนะหันเลย ทางกอกนะหันบ่ทนทา
มันอยู่
บ่ทันเถียงนะหันนะ
เพราะว่าสิได้อันปล่อยน้ำลงมาทางพี้ว่าซั่นซะเนาะ ก็แม่นอยู่
แล้วยามได้แหละ
เออ
มันต้องมีแหละเฮ้ย
ก็จะได้กอกเขาได้ปีเลย
จาเนี่ยบ่
จ้า
จาข้างบน บ่พอปีได้
ค่ะ ว่าแรกก็คือทิ้งมีเงินแล้วก็
พญาติก็ไม่ พญาติพาไปเฮียงโลดบ่
เสียดนั่นได้เอา
ต้มเอา คำที่ว่าพอสิกาว่าได้
ปลาในนะ อยากกินไข่มัน
มันจะมีไข่อยู่ แบบนี้จะ
หมกไข่
อ๋อ อุ้ย ไข่แล้ว
ก็สิไข่ก็เอาเป่าหน่อยนะ เออ
ตัวปัจจุบันขี้มันบ่เฮ้ย
จนท้องอยากแตกจ้ะ
ย่านว่าไขมันมัน
น้ำก็บ่ไหวละ เออ อีปากใส่
บอกว่าให้ตึกมาหลายๆ เอ้า ปลาดุกปาก บัดนี้ล่าสุดพี่น้องป้องปาย หยังก็เอาได้ ฟ้าวเอามา สิเมือจัดของนี่จักหน่อยสิลืม เออ แม่นอยู่ น้ำหนองเธอกะ <coughs> โซเอาขึ้นมาใส่แดนบักพริก
เออ โลกแล้วอ่ะ มันก็สิทำหนัก
คนมักปลูกผัดมีน้ำผัด <coughs> เออ บ่แม่น ผัดบ่มีน้ำให้โฮดปีนี้ เฮ้ย แต่ละปีน่ะมันกุ้มแม่นบ่
มันก็บ่ได้กุ้ม บ่ได้ เฮาปลูกบ่หลาย
มันผัดฝนกับฝนตกหัวปีได้ของปีเนาะ
บ่ ปีแล้วนี่แหละน้ำบ่ได้ เฮาเกี่ยวข้าวฝนตกนี่มันก็บ่บก
ปีนี้น่ะเธอปลูกหลายนะ หมายถึงเธอปลูกหยังแน่ รอบที่สองบ่เธอปลูกนี่นะ
บักแตงรอบที่สอง บักแตง
บักแตงรอบที่ และบักพริกอันได้รอบเดียวบ่เธอปลูกนะ
รอบเดียว
เออ แต่ว่าเธอปลูกตามหลังหมู่เนาะ
ข้าวโพดมันก็สองสามนี่ ข้าวโพดสอง
หมากพริก หมากโพดก็สองเทื่อบ่
คือว่าแหละ อีกอย่างก็ปีนี้มันก็แล้งแน่เนาะ
เออ มันก็แล้ง ฝนก็บ่พ้นเดือน 5 ก็บ่เห็นเดือน 6 เดือน
บ่ แต่เก่าน่ะ
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
น้ำมันก็ยากเนาะ
ถ้าเบิ่งบัดสวนเฮาพุ้นแหละ จักเฮาสิปลูกหยังแหน่อันนั้นก็ได้ ถ้ามีเงินเฮาก็สิเอาอันโซลาร์เซลล์โตอันราคาแพงๆ มาลงเฮาก็ได้
บักพริกก็เฮ้ย มึงอันนั้นเฮาว่าสิเอานำของลาวไปนำเลย
โซลาร์เซลล์ก็มีคุณป้าซื้อให้เฮาก็ได้
เออ
สองแผ่นนะ
อันสองแผ่นตัวใส่เนี่ย
คุณป้าใจดีซื้อให้
เออ
คันเฮา บัดเฮามีเงินเฮาก็สิเอาสามแผ่นแม่ เอาหน้าแม่งแฮงเด้แม่
อันคือของสะคอนน่ะเนาะ
แม่น
ของสะคอนนี่บ่ไหล กลางเว็นมาไหลโจ
แล้วข้าวแล้วน้ำก่อน พอสิได้ปลูกหยังหลายๆ ก่อน
ปลูกยามนี่บ่ มันบ่ได้ก็ปลูก บ่เคยปลูกก็บ่ฮู้ดอก
อยาก หลักๆ ก็อยากปลูกกอไผ่อะไรเฮ้ย
หน่อไม้ หน่อไม้นะ
ไม้เลี้ยงน้องแน่ ไม้อิหยังนี่นี่ ที่เขา
หน่อไม้ใหญ่อย่างนี้
เขาขายกันนี่ซุมื้อนี่นะ
บ่
ก็บ่หวังว่าอยากปลูกไว้ขายดอก ไว้กินตัวเองนี่แหละ คือคุมื้อนี่มีแต่ไปหาซื้อ
พอแก้ไขในครอบครัว
คือเฮานั่น เฮาปลูกได้ เฮาก็แม่นเฮาสุขภาพเฮาคือหมู่เฮาสิไปหาตลาดอันหนักนี่
อันแนวมันนั่น
บ่ เอาพูดว่าอันเอาไปขายแต่
เออ นั่นแหละจ้ะ เอาไปหาขนมขายนี่เนาะ คือนายน้อยนี่